เอ้ยเอ้ยได้แล้วเย้ตี
ไม่ใช่เป็นอะไรที่ดีมากเลย
โอเค
โอเค
โอ้
โอเค
มามูมา ปุ่มปุ่ม
ยัง
ตัดซะ
โอ้ยรอแป๊บนึง
ตัดซะ
แกต้องช่วยฉันนะเข้าใจ
ตัดซะ ไม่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 
ระเบิด มันทำงานได้หรือไม่ ไม่รู้ต้องลองสดๆอ้าวไม่มา
โอ้ วันนี้เราจะมาเล่น Garry's Mod กันนะครับ
ระเบิด ระเบิด
กับเพื่อนผมที่ชื่อว่า ปู
กูไม่ต้องพูดแล้วแหละมึงพูดเยอะไปแล้ว
อือ โอ้แหลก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 บูม
เอ้ยวันนี้เราจะมา โอเคนโมแป๊บนึงนะกูขอเล่นไมค์ครับรอมึงแล้วกัน
ไม่ครับ
ตึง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 
ไม่ครับอย่างนั้นเหรอ
ตึงขั้นแรกของการเล่นไมค์ครับสกายบล็อกกล่อง เดี๋ยวค่อยเปิดเอื้อ
สกายบอก
แกจะเล่นอย่างงี้ใช่ไหม ได้เลย
ไม่ไม่ไม่บูมไม่ไม่
เออกูเล่นไมค์ครับต่อแล้วกูเล่นไมค์ครับต่อแล้ว โอเคขั้นแรกก็คือการตัดต้นไม้อ่าเราจะตัดกันแบบนี้เลย
อืม
ว่ากูช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ยสกายวอล์กเล่นสกายวอล์กสกายวอล์กต้นไม้เอ่อเอากูโดนแล้วต้นเอ้ย
เออ
สิ่งนี้มัน
เออ
แม่ง error
เออเลอ
โอเคหาเนี่ยต่อมีอย่างอีกมั้งเนี่ย รอโหลดห้าปีเฮ้ยไม่ใช่ ยังวะ อืม
ไม่มีคอนเทนต์อะไรสนุกสนุกหรอก
กูไม่รู้อะไรดี เฮ้ยนโม
ว่า
มึงเคยอยากไปอวกาศปะวะ ตอนนี้กูมีโครงการส่งคนไปอวกาศเว้ย โอ้ย
โอเค
มึงหยุด
โอเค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 ไปเราจะไปอวกาศกันนะทุกคน อะไร
เอ๊
ไปทำอะไร
เดี๋ยวกูส่งมึงไปคนแรกเลย
นโมว่านโมตายแน่ๆเลยไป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 
นี่ต้อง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 เก้าอี้หรูๆหน่อยต้องเก้าอี้หรูๆหน่อยเดี๋ยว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 เขียพังแล้ว
อวกาศอวกาศ อ้าว
รอแป๊บรอแป๊บเออนี่ไงของ
ส่งคนไปอวกาศ
มาแล้วมาแล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวน้องจัดการเองมุม ต้องห่วง
โอเคดีงาม ช่วยติดกับไอ้ตรงตัวจรวดให้หน่อยเดี๋ยวกูพามึงขึ้นอวกาศเอง
ได้ไปเด้อ
ไม่เคยใช้คำสั่งพวกนี้
ได้นะภูมิ อ๋อ โอเค ไม่ไม่อันนั้นมันไม่เป็นภูมิมันไม่จำเป็น
โอเคกูเชือกไปแล้ว
นะ นี่
ปกติมันใช้อะไรวะนโมบอกหน่อยดิ
มันติดละ ฮะ ตัวเชื่อมเนี่ย
ปกติมันใช้อะไร
ตัวเชื่อมอ่ะ
มันใช้มันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ภูมิไปเลยเดี๋ยวเราบอก ไปเลย
โอเคสามสองหนึ่ง
อ้า
ประสบความสำเร็จไหมไปถึงอวกาศไหมกูต้องถามด้วยเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ต้องถามก็ได้นะช่วยด้วยโอ้
ไม่ถึง ไม่ ไม่ช่วยอะไรเลย
ยโอ้
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ภูมิภูมิทำอะไรอ่ะ
โม
อะไร
เรามาบินไปสู่อวกาศกันอีกรอบหนึ่งโครงการนี้ยังไม่จบลง
ไม่มามามา ภูมิมันจบแล้ว
โครงการนี้ยังไม่จบลง
มันจบแล้ว
ว่าเรามีเฮลิคอปเตอร์ยังไงล่ะ
ไปไปด้วยอ่ะ
ไม่ไม่เย้กูบินได้แล้ว
โอ้ภูมิ
สู่อิสรภาพของมนุษยชาติ
ภูมิเคยเห็นในหนังไหม ภูมิเคยเห็นในหนังไหม
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องยิงกูจะร่วงอยู่แล้วอย่าเวโลกูขับไม่เป็นอาเวอาเวมีความรู้สึกว่ากูขับวน
เออ
เอ้ยเครื่องยนต์เครื่องยนต์ไม่ติดเครื่องยังไม่ติดอื
โอ้โห
มเอ้ย
โอ้
เอ้
โอ้เขายิงเขายิงเขายิง
ย
เขายิงเขายิงไปไป
ว้ายร่วงมาแล้วเออเอือไม่ตายอะไรเนี่ยเป็นเต็นท์แบบเอ่อใช้ด่วนงั้นเหรออืมกดไปกูจะตายไหมเนี่ย
กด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 ภูมิกดเออนั่นแหละโอ
เอ๊ะ เอ๊ะ
้
โอ้คนทำเขา genius มากเลย
อืม
โอเค
มันก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
โอเคนะโม มีสิ่งนี้ให้มึงเว้ยมึงต้องจัดการมันให้มึงต้องจัดการมันได้เว้ย
โอ้ย อะไรอ่ะ ได้ภูมิ
เอ ที เอ ที ไงล่ะ
แล้วเดี๋ยวไปเลย
ใช้งานได้ไหมเนี่ย
เอ้า
มันตายกูตายเอง
เออไม่นะภูมิ
เอ ที เอ ที ไม่ตายกูตายเองโอ้
เฮ้ยมันต้องตายมันต้องตาย
ย นายต้องใช้สิ่งนี้มึงคว้าไว้
โอ้
<laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายเองไอ้สัส
เออเฮ้ยเลือดเต็มมือเลย
อึดเกินไปเราเรารับไม่ได้นะอึดเกินไปเราเราเรารับมันไม่ได้
มามามาภูมิภูมิมันต้องเนี่ย
อะไรมึงลองเสกไปดิมึงเสกอะไรก็ได้เสกไปดิตรงยืบอ่ะ
เอาละภูมิ
อืม
เราจะลองสีที่ดู
นี่ไง ใช้สิ่งนี้ดีกว่า
อ๋อ
นะโมรู้ไหมสิ่งนี้ทำงานยังไง
อ่ะว่าไหนอ๋อ
มึงก็แค่ถือปืนขึ้นมาเว้ยมึงก็แค่ยิงเว้ยแล้วเราก็ตายห่าเว้ย
ใช่แล้วก็ อุ้ยสวยโอ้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 
ใช่แล้วมันสวย
โอ้โอ้เอ้ยหาอะไรทำดีวะภูมิ
อืม แป๊บหนึ่งหาก่อนเอออีหยังดีเนาะอืม นี่มันอะไร
นี่ นี่คือบ้านน้องหมู บ้านของน้องหมู
กูส่งหน่วยรบไปละ
ไม่นะ ไม่นะ
หน่วยรบกูค้างไปละ
นี่ก็คือฐาน ฐานบัญชาการของน้องหมูเอง
หน่วยรบกูค้างไปแล้วหน่วยรบกูเออไปสู่สุคติละโอเคกูจะมึงโดนไล่ออก
น่ากลัวอยู่เนี่ย
มึงโดนไล่ออกโอ้นี่มันสิ่งนี้น่าจะช่วยฉันได้หนานี้
เฮ้ย
หลอกเรา
เอ้ย ระยะไกลด้วยนะ โดนด้วยฮะ
เฮ้ยมึงเจอเครื่องบินของจริงหน่อยเป็นไงเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ขึ้นเว้ย
เฮ้ยใครมาทำอะไรอยู่ด้านล่าง
หน่วยรบหน่วยหน่วยรบพิเศษกูทำงานไม่ได้ไล่ออกไปแล้วทีนี้แหละกูเองนี่แหละจะเป็นคนถล่มบ้านมึงโอ้มันมันบินไม่ขึ้นวะขาอยู่เลยมันบินไงวะ
หาย
โอ้นี่ไงบินว้าวกูจะตายเองเนี่ยโอ้อ้าวแอะโอ้
เออ เออเราติดตามก็เออแล้วก็
เฮ้ยต้องไปหาแกให้ได้จะต้องฆ่าแกให้ได้แล้วโว
อ้้า
ยเรียไม่ถึงเลยด้วยโอ้โหอ๋อยังไม่ตาย
หายเอ้ยตอนนี้ควันขึ้นมากเลยครับตอนนี้เขาเขาตกไหนแล้ว
เราต้อง มึงรู้ใช่ไหมว่าเครื่องบินลำนั้นอะควันขึ้นยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาเขาหายไปแล้ว
เปล่าไม่ได้หายไปพอดีลากเครื่องบินไปหาจุด landing ใหม่
อ๋อเออเขาหายไปแล้วเฮ้ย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 นาน
อยู่บนหัวยังไงล่ะ
เออนานี
โดนฉันแน่โอ้ย่ ว่ากูหันให้ได้ก่อนเถอะกลับมาดิดูดิมึงหายไปไหนเฮ้ยเฮ้ยขึ้นเนินเย้ยโอ้
เออ
มันกด
คน
เฮ้ยกูบินได้แล้วนะโมกูบินได้
อืม
แต่ถามว่ากูคุมได้ไหมไม่เออ
คนแล้ว โอ้
กูออกมาแล้วจะไม่ตายจะไม่ตายจะได้คงหายใจเอ้ยโอ้สลายานกูไปไหวแล้วเอ๊ะจะต้องใช้สิ่งนี้ในการพังบ้านแกแล้วแหละมันออกแบบทั้งในชีวิตจริงและในโลกในเกมในการทำลายล้างเลย
เออเขายิงแล้วเขายิง
มันควบคุมไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงานเข้า
โอ้
เอ้ยมันกำลังจะทำ
โอ้ โอ้ควบคุมอย่างนี้นี่เองโอเคคำถามคือต่อจากนี้ควบคุมยังไงควบคุมไม่เป็นนี่ครับคือประสบการณ์ของท่านนะเมื่อท่านมาฝึกงานนะครับแต่ว่าท่านนั้นลืมถามผู้จัดการว่าเอ้ยลืมถามเจ้านายของคุณว่าไอ้เครื่องนี้มันทำงานยังไงนะครับกดผิด
โอ้ตายกลางอากาศครับอย่างนี้รีเลือดให้รีเลือดให้
ไม่ต้องรีเลือดก็ได้เอ้ยนะโม
ว่า
กูจะไม่ขึ้นไปหามึงละแต่กูจะส่งสิ่งนี้ไปหามึงแทนเว้ย
ไหนอะไรเอ้ยอะไรอ่ะ
ขอแค่กูสะกิดมันทีนึงเว้ย
เออ <laughs>
ไม่ได้มาตรฐานจากโรงงานเอือ
ไม่น่าเลยปุ้ม
โอ้ยกูถีบส่งเลยแหละอืออืมใช้ไงวะอ๋อใช้อย่างนี้นี่เองจากนี้ใช้ไงต่อโอ้โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเลยโอ้โอ้นะโมกูใช้ไปแล้วกูใช้ไปแล้วมึงตายแน่นะโมมึงตายแน่มึงทำอะไรอะนะโมมึงพร้อมยังที่จะโดนยิงไงวะไปเลย missile ของฉันจะไร้ประโยชน์มากเลย
โอ้โอ้โอ้ บูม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 
ได้
มานะบ้านฉัน
กูต้องเปลี่ยน location ละมันยังยังไม่โดนเลยมึงจะลบไปทำไม
ไม่ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนบ้านละตรงนี้เฮ้ย area area area
arena เว้ย area จากไหนวะว้า
arena ใช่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 เฮ้ยดีดีดี
กูโดน กูโดนดีเดียวบุบสลายไปเลยอะไรกันเนี่ยโอ้รู้แล้วกูเล่นโอ้ย
เออ
แหมนะโมแกน่ะรู้ไหมว่าเออ
หนานี่ <laughs> ภูมิภูมิไม่เลยนะ
ไม่จะไม่มีทางจะไม่มีทางยอมแพ้เออไอ้กูก่อนเฮ้ยมันหลบได้ไหมเนี่ยเออ
เออไม่นะภูมิ
จู
โอ้ ไม่นะผม
เฮ้
เราต้องปิดเราต้องปิด ปิดปิด เอาเอา
เอ๊ะอันนี้ไว้ทำอะไรนะ
เอาเปิดไมค์สิ
อ่ะปิดอัน อืม
เราต้องเสกคนมาเพิ่มแป๊บเดียว คน
มึงหลอกกู
คนที่มา
หรือว่ากูใช้ไม่เป็นเองวะ
เออตำรวจตำรวจ ไอ้หมออีกาดีกว่า หมออีกาว่า
หมอ มึงเคยเห็น Flying Dutchman ในอ่าในพวกอ่า Pirates of the Caribbean ไหม
อุ้ย
มึงเคยเห็นพวกอ่า Flying Dutchman ใน Pirates of the Caribbean ไหมเพื่อน
อ่าอ่าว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 ่า
ไอ้พวกนั้นน่ะมันเป็นของปลอมเว้ยของจริงมันคืออันนี้เว้ย
โอ้
อาจจะอ่าเซิร์ฟเวอร์ disconnect ไปแล้ว
ไม่นะภูมิ ไม่นะ
เออ
ค้างค้างค้าง โอ้โอ้ลบลบลบภูมิลบลบลบ
นี่เว้ย มันคือ Flying Dutchman ของจริงเว้ย แป๊บนึงรู้สึกว่าช่วงเนี้ยกูขี้เกียจเดินเองว่ะเอฟวี่
ไม่ได้โหลดครับเป็น error อะไรอะไร
ทำไมไม่โหลดทำไมไม่โหลดทำไม ทำไมยังไม่โหลด
เพราะข้าขี้เกียจยังไงล่ะ
ไว้อยู่แล้วไอ้เหี้ย มันมีปืนฮี อืม ก็ใช่นะนี่อืม
เอามา ไอ้กี่นาทีแล้วเนี่ย
นี่ไว้ทำอะไรวะ
ว้าว
ไม่รู้อะ
เอาไม่เป็นไรหรอกเล่นไป เออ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 
นี่คือเสกไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย เสกไม่ได้หรอ อืม
สวัสดีครับคุณตำรวจ อ่ะ
ไปอีกได้ไหมสักลำจะเป็นไรไปวะ
ไม่นะภูมิ
โอ้ my god ยามันใหญ่มากเลยมีห้องควบคุมด้วยโอ้ my god มีปืนที่ยิงไหมนอ เอ้ยรู้แล้ว แป๊บนึงกูจะสร้างฉากยานสร้างฉากยานแป๊บนึง แกอยู่ที่ไหน หาก่อน นี่ไง นี่อะไรเนี่ย ฮะ ฮะ
โอ้โห มาทำอะไรไม่ได้เลยนานี่ ทำอะไรกัน เราต้อง
ยานลบหลอด อะไรวะเนี่ยอ่ากูอยู่นอกยานเฉยเลย นี่ใหญ่กว่ายำตะกี้นะนี่ใหญ่กว่าลำตะกี้นะเนี่ยแต่ว่ามันไม่แหลกเลย
โอ
เยอะแยก้ชิ้นส่วน เฮ้ย อือหืองอมาก
ภูมิภูมิภูมิค้าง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 
ไม่ค้าง
โอเค
กระตุก
ใช่กระตุก
อ่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกลำด้วยกันลำตะกี้ไม่น่าจะไปรอดสักเท่าไหร่เลย
ไม่ไม่ไม่ภูมิไม่ต้องแล้วแหละ
อ๋อเฮ้ย อันนี้ของ เซิร์ฟเวอร์ไปแล้ว
ยัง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 โอ้ภูมิหยุดหยุดเสียงได้แล้ว
แป๊บแป๊บแป๊บกูกดลบอยู่
ขอเสียงบ้าง
มันเป็นลานมันเป็นยานลำใหญ่ขนาดสุดยอดเว้ย นี่อะไรเนี่ย อืม ตู้ time machine ของด็อกเตอร์ฮูไงเนี่ย
เอ้ยนี่มันเอ่อ
อืม เงียวเงียวเงียว
ปั๊ม กับอะไรนะ ปั๊มกับตัวนั้น
เอ้ยนะโม
สกิน
อยู่นี่นี่แป๊บนึงนะ
ว่า
วันนี้กูมีอะไรเอ่อกูอยากอยู่ดีๆก็รู้สึกอยากศัลยกรรมให้มึงอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
อ้าวไอ้นี่ไม่ได้เปิดไว้โอ้ยเวน
เฮ้เฮ้บอยขาดได้บ้านแล้ว เอ๊ะ เอ้ยมี
เออเลอร์แดกชิบหาย
เออ เราสามารถนอนได้ไหม เฮ้ยไม่ได้ฮะเอ้ยเอาอะไรหวาดเสียวหน่อย
หึ อะไรนี่ นี่มันอีหยังเนี่ย
หวาดเสียวหวาดเสียว
เออ โอ้โห
ไป ภูมิ ภูมิหยุดเสกอะไรที่มันแบบทำให้แหลกได้แล้ว
ไม่กูไม่แหลกมึงแหลก
นโมแหลกเออสงสารกันบ้างฮะเข้าใจไหม
ไม่เห็นนึกว่ามันไม่ได้ของเยอะมากแต่ความเป็นจริงมันเยอะมากเอ้ยกูว่านี้ดีกว่า
เข้าใจไหม
ว่านี้ไม่น่าจะแหลก
เข้าใจไหม ไม่น่าจะแหลกเหรอฮะ
<laughs>
ไม่น่าจะแหลกเหรอตกไปซะ
เออมันก็แค่ roller coaster เอง
ถ้ามันแค่รู้เรื่อง
อะไรเนี่ยรางมันเข้ามาอยู่ในตึกฮะเล่นไม่ได้เลยโอ้
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณตำรวจ คุณตำรวจครับ
ไหนตำรวจอยู่ไหน
เราจะเล็ง sniper จากระยะไกลให้ตำรวจกันนะครับ
กูไปดีกว่า รู้สึกมันจะสไนด์กูยังไงไม่รู้ เมียวเว้ย เฮ้ย
เออ ไม่นะคุณตำรวจคุณตำรวจโดนยิงเราต้องรักษาคุณตำรวจก่อน
อืม น่าสนใจดีนะเนี่ยเขาบอกว่า
คุณตำรวจคุณตำรวจ
เขาบอกว่าจะพาท่านไปสู่อวกาศด้วยการ teleport อืม แค่ประตูมึงก็ไม่น่าจะไปรอดแล้ว ปิ๊บ ประตูเสีย
โอ้
ประตูเสีย
ผมไม่ไม่มันต้องกดค้างสิ
กดทีเดียวพอเว้ย อืม จะพาไปสู่อวกาศยังไงเนาะ อืม
สู่อวกาศมันนี่ไง
โอ้ นี่มันเครื่องวาร์ปใน Half-Life
ใช่ เฮ้ย
ไปละ
ภูมิเดี๋ยวเรากดให้ ปี๊บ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 
เอ๊ะ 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 อ้าว กูไปโดนบีบด้วย อ้าว อ้าว กูไปแล้ว อ้าว กูไปแล้ว อ้าว แล้วชาติไหนมันจะ อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว ทำไมมันลงมาวะ ใครมันสับคันโยก หรือเปล่า ใครมันเล่นอะไร ใครมันเล่นอะไร ใครมันสับคัน
วันนี้ผมอ้าวโอ้เจ็บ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 โอ้โหอุ้ย
โยก มึงลองเข้ามาสิ มึงลองเข้ามาสิ มึงเจอ อาร์ เค โอ นะ เอ้ย ยิงไม่ได้หรอก เอ้ย ยิงไม่ได้โอ้ย
<laughs>
เอ้ย เอ้ย
ลงมาลงมา
ให้กูเล่นเลย
ลงมา ลงมา อะไร
ของกู
ไอเออ คอนเทนต์คอนเทนต์ดีๆอ่ะนี่ไม่ใช่ยิงกันอ่ะ
ได้ข่าวว่ามึงเปิดประเด็นคิวแรกนะ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมมันลงไปอีกแล้ว
เออ
กูเตรียมรอแล้ว
เฮ้ยเขาเตรียมปืนเขาเตรียมปืนครับจังหวะนี้
เปล่ากูเล็งไม่ได้
ขึ้นไปครับขึ้นไปครับ
เชี่ย
เออ โอ้ฆ่าแต่คนนอกโอ้เอ้ย
พังเลยอ่ะนะโม มันพังแล้วเนี่ย
ดี
อี
อะไรอะไรอะไรอยากจะฟังต่ออ่ะ
ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า ห้ามเข้า ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้า
ไม่เข้าเหรอ
แป๊บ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 นะโม กลับไป กลับไปก่อน กลับไปก่อน มีอะไรให้ดู
อืม
ปาริเคติงดอดอ
ไม่นะ น่ามันมีเครื่องนี้อยู่ ไม่ต้องทำอะไรหรอก นี่โอ้โห โอ้ ทำอะไรลำบากโอ้
กูว่ากูมาเองดีกว่า ไม่รอมึงแล้ว กูว่ากูมาเองดีกว่าตรงนี้เนี่ย
อืม
โอเค กูตอนนี้แค่แปะมือ เปิดได้ไหมเนาะ เปิดไม่ได้ อะไรเนี่ย ช่างสารเหลือเกิน
เอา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 
ช่วยอะไรได้เนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย ฮะ ให้ความรู้สึกเหมือนกูอยู่อวกาศเลยเนี่ย โอ้โห มีการแปะดวงดาวแถมมาให้ด้วย เฮ้ย
เอา
ไปแล้ว ไปแล้วเพื่อนกู โอ้ มันเป็นของที่สามารถไม่สามารถแตะได้กันเลย
ไม่นะผมตกไปแล้ว
มันจะให้เก้าอี้มาทำไมเนี่ย มันนั่งไม่ได้
เออ
ลบทิ้ง ลบทิ้ง ลบทิ้ง
โย
เฮ้ย เล่นนี้ดีกว่า ให้ความรู้สึกเหมือนไปสวนน้ำแบบไม่ต้องไปสวนน้ำ
อะไรอ่ะ ดื้อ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 เอาไหนแล้ว
เอา
โอเคเอามา
เอา เอากู เอากู
เริ่มจากอันแรก
ให้ความรู้สึกเหมือนเล่นสวนน้ำทั้งที่ไม่ได้ไปสวนน้ำ มีความรู้สึกว่าคนเล่นอันนี้จะตายทันที เพราะว่าบางจุดนี่มันคดเคี้ยวระดับสุดยอด
เราจะมาเล่นกันอ่ะภูมิไปเดี๋ยวน้องวัวตับคันโยกเลยเอ๊ะ
นึงดูก่อนอะไรไว้ทำอะไรเนี่ย อันนี้เอฟเฟกต์ อันนี้ควัน เปิดไปก่อนเลย นี้แสง อันนี้ โอเค
ดื้อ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 
ไม่นะ มันมี มันมีให้คันโยกให้ มีคันโยกให้
อ้าวเหรอผมไปเลยไปเลย
เออ สวัสดีจ้า เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
อะไรเหรอ
ถือปืนไม่ได้ เอ้ย มี มีแสง มีแสง โว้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  เอ๊ะ เสียงอะไรนี่ เฮ้ย คอมไบ มึงเสกมันมาทำไม หนูนะโมเครื่องเล่นกูพังเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่
ไม่เพราะคอมไบตัวเดียวมันไม่เกี่ยวกับนโมคอมไบมันคือ
ใครเสก ใครเสกคอมไบ
ไม่ไม่ใช่นโม
นี่
โอเคนั่นแหละ clean everything เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยว
คราวนี้มึงไปเอง คราวนี้มึงไปเองเลยคราวนี้มึงไปเองเลย
ได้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 
ว้าขึ้นมาเลยไม่ต้องอันนี้หรอก
คันโยกอยู่ไหนอะ
มึงนั่งเลย
คันโยกอะ
อืม โอเค
คันโยกอะ
ปิ๊บ
โอเคเฮ้ยตื้อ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 ตื้
เปิดเอฟเฟกต์ เปิดควัน
อตื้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 อ
เปิดแสง เปิดโหมดปืน
จังหวะนี้ครับผมกำลังไปโอ้ยอุ้ยอุ้ย
โปรดหันขึ้นมาข้างบนคุณจะเห็นคนเล็งของใส่ท่านอยู่
อุ้ย ไปเหรอเอ๊ะเอ๊ะตื้อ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 เฮ้ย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 อวกาศโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดปิดอ๋ออ๋อไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้โอ้โห โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ไงปาปลายใส่หน้า
หนุกมากเลยบูมเออ
เชี่ยนี่แม่งแย่งกูเล่นเลยจ้ะ
ดื้อ ดื้อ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 
มีปุ่มไหนเสกคอมไบบ้างไหมเนี่ยไม่มี
ดูนะครับผมไปแล้วโอ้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 โหโอ้โอ้สวนน้ำสวนน้ำโอ้มึนหัวนะนะหลายปีมากโอ้ก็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 ตูมโอ้เออว้า
มันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไง
เออ เออเอออุ้ยอุ้ยอู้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 อุ้ยเอาลงน้ำหน่อยภูมิลงน้ำหน่อยอ่ะภูมิ
ครั้งนี้กูไปเองครั้งนี้กูขอไปเอง
ไม่ไม่ไม่ภูมิให้ให้ให้มันตรงกับน้ำอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงทะเลอ่ะให้มันตรงกับทะเลอ่ะมันจะลงเลยอ่ะเออเออวันนี้แหละอ่ะมันทำไมมันไปใต้ดินอ่ะเอาไม่เป็นไรหรอกภูมิไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่คือการ
ไปแต่นิดเดียวเองมึงมึงอันนี้กูเล่นมากนะตะกี้มึงแย่งกูเล่นไปรอบนึงแล้ว
ได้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 
แทนที่เจ้าของจะเป็นคนประเดิม
อันไหน อันไหน
มึงกดให้หมดเลยมันไออันประทับรูปมืออะประทับรูปมืออะเอ้มึงก็สับสวิตช์เอฟเฟกต์อะไรให้หมดเลย
ตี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 
เงี้ยวนี่นะครับคือหน้าของคนที่แย่งคนอื่นเล่นนะครับ
ตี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  อ่าอ่าภูมิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราจะเสกเอสแคปมา
เอ้ยไม่ต้องอย่าเซกไอ้เหี้ยกูได้เล่นเถอะ
โอเคโอเคโอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้ามาอย่างช้าๆนะครับตอนนี้
มึงก็มาช้าไหมครับ
อ่าเฮ้ยเฮ้ยเขาเขาเขาเร่ง speed นะครับจังหวะนี้เขาเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะครับแล้วเขาก็จะเขาเขาก็จะเอียงครับเอื้อเอื้อไปแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้เขาจะลงอุโมงค์
อ๋อย่า เอ๊ะเหมือนกูได้ยินเสียงคอมไบเอาหัวเอาหัวทะลุออกมาเอา
แล้วเขาก็จะพบกับความมึนงง
เอ้ย เอา
ขั้นสุดยอดเดี๋ยวผมจะมารอ
เงี้ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหรู้สึกแสบตามากเลย
เออนั่นแหละ
เออเอาสไลด์ข้างเอาเอาไปแล้วเอา
เย้
เอา
แล้วภูมิก็จะมาตรงนี้เออตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละเออนี่แหละอ่าภูมิลงมา
เอาไปนู่นแล้ว ทำไมอะทางเรนโบว์โรสตัวนี้มันทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก <laughs>
เออ
ภูมิลงมาเร็วมีคนรออยู่
เออฮะเอ๊ะ
มีคนรออยู่อ่ะ
เอ๊ะ
เออเขาลงมาแล้วอุ้ย
โอ้ยโอ้โอ้
นี่แหละอันนี้แหละโอ้
ยเหี้ยโอ้
ยแสบตาเลยครับ
อะอะอีหยังวะเอา
<laughs>
เอา
เอ้ยเอ้ยเข้าเข้าไปแล้ว
เอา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 
อ่า
เอาเอา
เอาภูมิภูมิแต่โน้ทำ
เอาไปไม่ถึงจุดหมาย
แต่โน้
เอาเอาเอ้ยเอ้ย
ปรารถนา เออเออภูมิลงไปเลย
กูจมน้ำตายจะดีกว่า
อ้าว
จมน้ำตายจะดีกว่าไอ้นี่เป็นคนคุมสวนสนุก
<laughs> เดี๋ยวนี้ครับ เขาได้ทำการจะสีกันอะไรอีก โอ้ปวดคอมากเลยตอนนี้โอเคครับ
นี่กี่คลิปกี่นาทีแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเลยเนี่ย
เออ เออ โอเค เออ
มันเกินมาแล้วแหละมันเกินแล้วแหละโอเคแค่นี้แหละ
อืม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 โอเคครับผู้ชม
เออ นี้มารีวิวอะไรนู่นนี่นั่นโง่เฉยๆ
ลาก่อนนะครับ เอ่อเผื่อ
เออ
เราจะ
ครับ
มาทำคลิปอีกในชาติหน้า
อืม
ไม่ก็เดือนหน้าไม่ก็วันหน้า
ใช่
ไม่ก็เดือนหน้า ไม่ก็ปีหน้า
ไม่ก็ตอนไหนก็ได้ที่กูอยากจะลง
อืมนั่นดิ
จบ
นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม โอเคครับเอ่อนี่ก็คือเป็นการเล่น Garry's Mod ที่ผมคิดว่าน่าจะเบื่อๆหน่อย
น่าจะ ไอ คิว ต่ำมากๆ
อ่าน่าจะเบื่อๆหน่อยนะครับ ก็คือเพราะไม่มีอะไรทำเพราะเล่นสองคนนะครับ ถ้าแบบเอ่อถ้ามันจะมีคนมาเล่นก็
อ่าครับมอสมาไม่ครบครับพอดีต้องใช้ของเพื่อนครับถ้าเอาถ้าให้เพื่อนเข้านี่โอ้โหชาตินี้ครับกว่ามันจะโหลดเสร็จ
ใช่ครับ โอเค โอเคครับท่านผู้ชม ลาก่อนนะครับ เย้
บาย